รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
ก็มีการเปิดสั่งการเนาะเปิดศูนย์ให้
อือฮึ
ทั้ง แปด เขตนะคะในพื้นที่นะคะของกรมประชาสัมพันธ์เนาะ
ครับ
ก็ยกเว้นเขตหกนะคะก็ให้เปิดศูนย์รับบริจาคเนาะช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยนางศุภมาสนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็มีการรับมอบสิ่งของบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่ภาคใต้นะคะที่อุบลราชธานีนะคะก็ย้ำว่าทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะโดยเมื่อวานนี้นะคะนางสาวศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเชิดศักดิ์โภคกุลกานนท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ค่ะตรวจเยี่ยมศูนย์รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองจังหวัดอุบลราชธานีมีนายณรงค์ศักดิ์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภายในจังหวัดและก็นายชวัฒน์บุญชวลิตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนางพนิดาจันทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองแล้วก็
ครับ
บุคลากรนะคะให้การต้อนรับค่ะ
ครับซึ่งนางสาวศุภมาสก็บอกว่ารัฐบาลโดยการนำของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอย่างใกล้ชิดและประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยทุกด้านอย่างสุดกำลังความสามารถโดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกในการลำเลียงผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่และก็อุปกรณ์ยังชีพตลอดจนสถานการณ์ที่ ตลอดจนสถานที่พักพิงชั่วคราวนะครับซึ่ง นางสาวศุภมาสก็ยังบอกอีกว่าตนเองในฐานะที่กำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะฮะก็ได้สั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติ ได้สั่งการให้ศูนย์รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ณสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หนึ่งถึงแปด ยกเว้นสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ประสบภัย ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อผ้ายารักษาโรคแล้วก็สิ่งของจำเป็นต่างๆแล้วก็สิ่งต่อไปก็ยัง แล้วก็ส่งต่อไปยังประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยโดยสามารถบริจาคได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
ค่ะซึ่งในโอกาสนี้นะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกค่ะก็ได้รับมอบบริจาคสิ่งของจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพร้อมเชิญชวนให้ประชาชนทั้งประเทศร่วมส่งกำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ไปพร้อมกันนะคะ
ครับ ครับ
โดยกล่าวว่ารัฐบาลมุ่งมั่นในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะกำลังเรากำลังทำงานอย่างเต็มกำลังและก็จะเร่งดำเนินมาตรการทุกด้านเพื่อลดผลกระทบความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ขอเชิญชวนค่ะติดตามข้อมูล
ครับ
สื่อต่างๆจากภาครัฐนะคะเช่น เอ็น บี ที อสมท เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
ครับก็เป็นข่าวสารที่จะต้องกลั่นกรองพอสมควรในช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะ ส่วนกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็มีการเปิดเหมือนกันนะคะเปิดศูนย์ประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้นะคะที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ครับ
เอ็น บี ที ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะโดยกรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สภากาชาดไทยและสายการบินนกแอร์เป็นส่วนหนึ่งขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ส่งต่อกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยอย่างหนักจึงได้จัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์และศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้นะคะเพื่อเป็นจุดรวบรวมสิ่งของจำเป็นเร่งด่วนก่อนที่จะลำเลียงไปส่งต่อถึงมือผู้ประสบภัยผ่านความร่วมมือด้านการขนส่งของสายการบินนกแอร์ค่ะ
ครับซึ่งจุดรับบริจาคสถานที่ก็คือที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก็จะเปิดรับบริจาคตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ สองโมงเช้าถึงหกโมงเย็นส่วนที่ต่างจังหวัดก็อยู่ที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หนึ่งถึงห้า และ เจ็ดถึงแปด นะครับสิ่งของที่เปิดรับบริจาคที่สามารถบริจาคได้ ทางศูนย์เน้นรับบริจาคสิ่งของที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต่อการดำรงชีพในสถานการณ์น้ำท่วมได้แก่อาหารแห้งยารักษาโรคและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีพอย่างเช่นผ้าอนามัยสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันไฟฉายเทียนเชื้อเพลิงต่างๆนะครับซึ่งก็ของดรับบริจาคน้ำดื่มและเสื้อผ้ามือสองเพื่อให้การบริหารจัดการและส่งต่อสิ่งของเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุดตรงตามความต้องการของผู้ประสบภัยในขณะนี้นะครับซึ่ง สามารถบริจาคเป็นเงินสดเข้าบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัตินะฮะหรือธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดสาขาสภากาชาดไทยเลขบัญชีก็ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับติดต่อประสาน ประสานงานการบริจาคก็ติดต่อที่สำนัก ติดต่อที่ ผู้ที่ต้องการที่จะนำสิ่งของไปบริจาคหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อประสานได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก เก้า หก สาม สาม หรือจะเป็น ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สี่ หก สอง สี่ นะครับซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับพี่น้องประชาชน ร่วมส่งความช่วยเหลือและก็น้ำใจจากคนไทยทั่วประเทศผ่านนกแอร์ไปยัง พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้โดยเร็วที่สุดครับ
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์เรานะคะก็มีกิจกรรมนะคะเชิญชวนนะคะ
ครับ
ร่วมส่งต่อพลังน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันเหมือนกันนะคะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะเชิญชวนชาวจังหวัดสุรินทร์ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคใต้นะคะร่วมบริจาคสิ่งของและก็ปัจจัยต่างๆช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้นะคะเช่นข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคและก็สิ่งของที่จำเป็นนะคะโดยรับบริจาคตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะถึง สิบสอง ธันวาคม สองพั ห้าร้อยสิบแปด เปิดรับบริจาคเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ รับบริจาคทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ
ครับ
ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ ใครที่สะดวกนะคะ อยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปบริจาคได้นะคะ
ครับ
ที่อบจ.ค่ะ
รวมส่งต่อพลังน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
ค่ะ